สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า Ducati 795นะครับผมคันนี้ปีคศ2012นะครับ สีแดงนะครับรถสวยๆครับ มาพร้อมท่อคู่ Sc ครับ มีครอบเบาะคนซ้อนนะครับ ชุดปั้มบนแต่งครบนะครับ สวยๆครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ สายถักนะครับผมคันนี้เปลี่ยนไดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นของเดนโซ่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไดนะครับ เปลี่ยนของแพงให้ครับภาษี66รถรวมๆสวยเลยนะครับ คันนี้จะมีตำหนิตรงขาตั้งนะครับ ขาตั้ง ลูกค้าว่าเกือบหักนะครับเลยเอาไปเชื่อมมานะครับ แต่ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แบบหนึ่งนะครับ เลขไมล์ที่15,000นะครับ คันนี้เซ็นเซอร์ O2 โชว์นะครับ ไฟเครื่องไม่ได้มีผลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟัง นาทีเดียวติดนะครับ อันนี้ราคาที่ 99,000นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ เล่มสวยนะครับ สต็อปเปอร์อะไรสวยหมดนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ